อ่านี่นะครับเราก็จะมารีวิว CZ สี่ห้าเจ็ด นะครับ ก็จะมีตัว สี่ห้าเจ็ด จากัวกับพรีเมียมนะครับ ตัวจากัวจะเป็น แอล อาร์ จุดสองสอง แอล อาร์ ตัว สี่ห้าเจ็ด พรีเมียมจะเป็นจุดสองสอง แมกนัมนะครับ เราจะมาดูความแตกต่าง ของ ลูกกระสุนสองขนาดนี้นะครับ ว่ามันต่างกันยังไงตัวปืน สี่ห้าเจ็ด เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ กล้องลงมาเลยครับ ลงมาถ่ายช่วงนี้ นี่นะครับ ตัวปืนเราจะดูตัวปืนก่อน เนี่ยนะครับ ตัวปืน มิติปืนกล้องอยู่เฉยๆอ่ะได้ละอย่างนั้น มิติปืนนะครับ ก็คือเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัว แอล อาร์ เนี่ยเขาจะมี ตัวนี้ เหมือนตัวแท่งพลาสติกอะเสียบไว้ครับ เสียบไว้เพื่อใส่แมกกาซีนมันจะเล็กกว่านะครับ ส่วนส่วนตัวโบนะครับ เราดูตัวอ่ะลูกเลื่อน ลูกเลื่อนนี้ถ้ามองด้วยตาเปล่าเหมือนกันเลยนะครับ มีขนาด ค่อนข้างเท่ากันไม่แตกต่างกันเลยนะครับสองตัวนี้ อ่ะทีนี้เรามาดูตรงของแมกนัม แมกนัมนะครับ จะไม่มีพลาสติกยัดไว้นะครับ แต่ส่วนพวก ลำกล้องพวกอะไรน่าจะไม่เหมือนกันครับ เพราะว่าตัวนี้จะเขียนว่า สองสอง ดับเบิลยู เอ็ม อาร์ นะครับ ก็คือ Winchester Super Magnum นะครับ ส่วนที่ความต่างชัดเจนก็คือแมกกาซีน แมกกาซีนนะครับ แมกนัมจะใหญ่กว่าแบบชัดเจนนะครับ เพราะว่าลูกจะยาวกว่า แรงปะทะจะสูงกว่านะครับ ของแมกนัม เราจะมามียกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือ ลูกของ แมกนัมกับ แอล อาร์ ธรรมดานะครับ เดี๋ยวจะลองแกะ เทียบกันนะครับ อันนี้ก็คือลูก standard นะครับของ จุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะแป๊บนึงครับ อันนี้มัน กล่องใหม่ อันนี้จะเป็นลูกแมกนัมนะครับ นี่นะครับ มันจะต่างกันแบบ ชัดเจนนะครับ อันนี้ลองลองใส่ที่แมกกาซีนดูนะครับ แล้วเราลองเทียบกันแบบมองมุมบน นี่นะครับ มันจะห่างกันเกือบเท่าตัวเลยนะครับ ซึ่งความแรงของไอ้สองตัวเนี้ย มันจะห่างกันเยอะมากก็คือ จุดสองสองแมกนัมเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า ความแรงเนี่ยครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เอฟ พี เอส นะครับ ซึ่งน้ำหนักหัวกระสุนเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ เกนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น standard อ่าจุดสองสอง แอล อาร์ นี้เป็น standard ความเร็วก็จะอยู่ที่ ห หนึ่งพันเจ็ดสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ลูก สี่สิบ เกนเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ซึ่งตัว แอล อาร์ เนี่ยแรงปะทะ ถ้าถามว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ฟุตปอนด์นะครับ ส่วนแมกนัมจะอยู่ที่ สามร้อย ที่ผมดูมาก็ สามร้อยยี่สิบสี่ ฟุตปอนด์นะครับ มันจะค่อนข้าง สูงกว่ามากเลยนะครับ สำหรับ คนที่ ยังสงสัยว่า จุดสองสองแมกนัมเนี่ย ตัวเนี้ยยิงใช้ลูก แอล อาร์ ยิงได้ได้หรือเปล่า ยังสงยังไม่รู้นะครับ เผื่อว่า อาจจะได้ยินมาว่า จุดสองสองแมกนัมสามารถยิงจุดสองสอง แอล อาร์ จุดได้ ผมมองดูที่ตัวปลอกกระสุน ไม่เท่ากันนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าถ้าเราจับกระสุนจริงๆ ก็คือปลอกของแมกนัมจะเหมือนอ้วนกว่าครับ อ้วนกว่า จานท้ายก็ใหญ่กว่าครับ ใหญ่กว่านิดนึง เราสังเกตได้เลย ถ้าเราเอา อาร์ จุดสองสอง แอล อาร์ เนี่ยไปยิงในจุดสองสองแมกนัมเนี่ย อาจจะทำให้เกิดปลอกบวมได้นะครับ สำหรับคนที่ เริ่มต้นนะครับ ผมก็มี แบบว่าปืนจุดสองสองกระบอกแรกจะซื้อ แมกนัมหรือ แอล อาร์ ดี อ่าก็แล้วแต่ ความพอใจของในแต่ละท่านนะครับ แต่ว่าราคาลูกกระสุนเนี่ยจะค่อนข้างห่างกันนะครับ จุดสองสองแมกนัมจะแพงกว่าประมาณ สามถึงสี่ เท่าตัวนะครับ ต่อหนึ่งกล่อง ส่วนเรื่องอ่าคลิปการยิง ทดสอบ ไม่ว่าจะเป็นใส่ น้องแตงโมหรือ แผ่นเหล็กหรือหัวหมูอะไรอย่างนี้ครับ ผมค่อยไปคิดอีกทีนึงครับ ว่าจะทดทดสอบกับอะไรดี แต่เดี๋ยวมีคลิปต่อไปแน่นอนครับ อันนี้เป็น คลิปแรกครับที่ว่า รีวิวปืนแล้วก็พูดถึงเรื่องกระสุนของปืนจุดสองสองนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้แบบหายสงสัยกันนะครับ ว่าสองขนาดเนี้ย ความแรงมัน แตกต่างกันยังไง แล้วก็ราคาลูกกระสุน ห่างกันขนาดไหน หรือว่าใช้จุดสองสอง แอล อาร์ มีลูกแรง แล้วก็ลูก ธรรมดาเมื่อเทียบกับแมกนัมอันไหนคุ้มกว่ากันนะครับ อันนั้นเราก็จะไปอธิบายในอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ